It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't.
สวัสดีค่ะ สาวสาวสาวสายฝอ มาแล้วนะคะ วันนี้วัน อี พี ที่ สิบสอง ค่ะ ก็ holiday นะคะ มีใครทำอะไรบ้างเอ่ย วันนี้อากาศดีดีป้านุชก็ใช้แอปนะคะ ชอบหน้านี้เนียนมาก ปกติหน้าเยินค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าป้านุชหน้ายังไงก็กลับไปดูที่ TikTok หน้าเก่าๆนะคะ ก็จะเห็นหน้าจริง ก็แอปก็คือแอปนะคะ แต่เรื่องจริงที่จะเล่าให้ฟังนี้ไม่ได้แอปนะคะ ก็จากเป็นประสบการณ์ของป้านุชเองที่มีสามีฝรั่งนะคะที่ผ่านมา ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ อยากมาเป็นกระบอกเสียงให้สาวๆหรือน้องๆ เพื่อนๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินสายฝอหรือสามีฝรั่งนะคะ หรือแฟนฝรั่งจะวางตัวยังไง ทำตัวยังไงให้เรามีคุณค่าที่เขาเห็น และอยากจะขอเราแต่งงานนะคะ ก็จากต่อจาก episode ที่แล้วนะคะว่าผู้ชายสายฝอของป้านุชนะคะ ก็ต้องเรียกป้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นสีผมเริ่มเปลี่ยน แต่ก็สวยค่ะ ไม่แคร์ ก็ทำธรรมชาตินะคะ ป้านุชก็ขึ้นเลขห้าแล้วนะคะ เลขห้า แต่ห้าเท่าไหร่ไม่บอกค่ะ ติดตามกันเอาเอง ก็เขาก็มาขอเอ่อโอกาสนะคะ ขอโอกาส แล้วก็มาขอโทษ apologize นะคะ ในสิ่งที่เขาได้ ได้ไม่ให้เกียรติเรา โดยการล้วงนมเราในรถแท็กซี่ตอนที่ไปเที่ยวต่างประเทศกัน วันนี้เราก็ต้องให้เกียรติตัวเองนะคะว่า ไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้ชาย คุณพาฉันมาเที่ยว แล้วคุณมีสิทธิ์จะมาจับหรืออะไรก็ได้ ไม่มีสิทธิ์นะคะ ถ้าเราไม่ยินยอม และอย่างเป็นสิ่งที่วัฒนธรรมคนไทยนะคะ ตอนนั้นป้านุชก็ยัง ยังอยู่เมืองไทยก็ยังยึดติด ตอนนี้ก็ยังยึดอยู่ค่ะ แต่ยังไม่ติดสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนั้นนะคะ เขาก็มาขอ เขาก็มาคุยด้วยนะคะ ป้านุชก็ให้อภัยเขานะคะ เพราะถือว่าเป็นครั้งแรก เพราะว่าคนเราเวลาทำอะไรผิดเนี่ย ทุกคนก็อยากมีโอกาสถูกไหมคะ ไม่ว่างาน ชีวิตส่วนตัว ชีวิตคู่นี่ต้องยิ่งซีเรียสนะคะ ก็เลยถามเขาไปว่า ฉันมีดีอะไรที่เธอจะมาขอ มาขอ เอ่อ โอกาสรอบสอง เพราะว่าเธออยู่เมืองไทยตั้งนาน นานจนรู้จักผู้หญิงไทยเยอะแยะหลายระดับ คนที่มีความรู้สูงกว่าฉัน คนที่เขามีการศึกษาดีกว่าฉัน หรือสวยกว่าฉัน ไม่มีภาระเหมือนฉัน เขาบอกมามาว่าป้านุชอะไม่เซาซี ไม่เซาซีนู่น ไม่เซาซีนี่ ไม่จิกโทรหา ไม่ตามเขานู่นนี่นั่น เพราะปกติป้านุชเป็นคนไม่เซาซีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเขาจะมา เขาอยากมาเขาก็มา ถ้าเราอยากเจอเขา เราก็โทรหาเขาคนเดียว ไม่มีหนสองไม่มีหนสามไม่ถามว่าเธออยู่กับใครทำอะไรเมื่อไหร่ไอ้ของพวกเนี้ยไม่มีใครชอบ บางคนชอบนะคะ แต่ป้านุชเองก็ไม่ชอบถือว่าเราไม่ให้เกียรติกัน เราไม่เชื่อใจกัน ฉะนั้นเนี่ยฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะ แล้วเขายิ่งเป็นนักธุรกิจเนี่ยเขาไม่มีเวลามานั่งตอบคำถามจุกจิกจุกจิก เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงเราบางเรื่องบางทีก็จุกจิกนะคะไอ้เรื่องจิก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 อะไรพวกเนี้ยฉะนั้นก็อย่าทำนะคะ เพราะว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องของคนที่เขาโตๆกันแล้วให้เกียรติกันว่าเราจะไม่ถามว่าเราจะไม่จิกว่า เธออยู่ที่ไหน เธอทำอะไรนะคะ และอย่างการดูแลตัวเอง เขาก็บอกว่าเออเราเป็นคนค่อนข้างที่จะเลือกกิน เพราะเขาก็เป็นสาย healthy ไงคะเพราะว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยกินค่ะกินแบบป้านุชก็ชอบอาหารข้างถนนนะคะ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่เผอิญเราเลือกกินเพราะหนึ่งเราไม่อยากให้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 น้ำหนักเกิน เพราะด้วยหน้าที่การงานนะคะ ก็เลยหลาย ๆ เรื่องที่รู้สึกว่าเออเราอยู่ใน checklist เขาอยู่ที่ box นะคะ ของเขาก็เป็นค่ะ เพราะเราก็เลือกเขาเหมือนกันไม่ใช่ว่าอย่างที่บอก ไม่ใช่ว่าเขาเลือกให้เรา เราก็ต้องเลือกเขาเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะคบกันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาก่อนที่จะอยู่ด้วยกันถูกไหม แต่เขาก็มาบอกป้านุชว่าเขาจะกลับแคนาดาไปเยี่ยมพ่อกับแม่เขา เราก็บอก ก็ก็โอเคค่ะ ก็กลับไปนานไหมอ่านี่เป็นเรื่องปกติกลับไปนานไหม เดินทางยังไง อันนี้เป็นคำถามซึ่งปกติถ้าคนห่วงใยกันก็ต้องถาม เออ เดินทางกี่โมง ให้ฉันไปส่งไหม ใครดูแลบ้านให้เธอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกนะคะว่าถ้าเธอว่าง เธอก็มานอนที่คอนโดฉันได้ ฉันมีแม่บ้านทำกับข้งกับข้าวให้เธอกิน ถ้าเธออยากจะมานอนพักผ่อน ยังไม่ได้เชิญนะคะ แค่บอกว่าถ้าอยากมานอน เขายังไม่ได้ชวนเข้าบ้าน แต่เขาบอกว่าเออให้เราไปนอนได้ ไปช่วยดูแลความเรียบร้อย เวลาที่แม่บ้านเขามาทำงานที่คอนโดนะคะ เราก็บอก อืม ก็ไม่คงไม่ได้ไปทุกวันหรอก แต่ถ้าไปดูให้พวกดูพวกเมล พวกจดหมาย พวกเอกสารที่ส่งในเมล ในในตู้นะคะ เราก็จะไปเปิดให้เขา เพราะว่าแม่บ้านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดตรงนั้น เขาก็ให้กุญแจเรามา แต่เราก็กลับไปอยู่คอนโดเราค่ะ นานๆ ถึงจะไปคอนโดเขาสักทีหนึ่งนะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็กลับอพาร์ตเมนต์เรานะคะ มีใครไหมคะที่อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็แบบมีสายแปลกๆ โทรเข้ามาแล้วมาอ้างว่า เอออยากมีเพศสัมพันธ์กับเราอะไรประมาณนี้เราก็แบบเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วสมัยก่อนอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเป็นโทรศัพท์แบบหมุนนะนะคะ ไม่ใช่กดเป็นดิจิตอลหรือมือถือสมัยนี้นะเป็นหมุนนานแล้ว ก็รับโทรศัพท์มีคนโทรเข้ามาประมาณห้าทุ่มนะคะนี่อีกประสบการณ์หนึ่งแล้วก็ประมาณก่อนที่ว่า คุณชายเนี่ยเขาชวนป้านุชย้ายเข้าไปในอยู่ในคอนโดเขาเพื่อความปลอดภัยเราก็ดีใจนะคะแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเล่าตรงนี้ก่อนว่าทำไมเขาตัดสินใจ เชิญเราไปอยู่คอนโดเขานะคะ ก็เผอิญป้านุชอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่แถวคลองแปด นนทบุรีใช่เปล่าคลองแปดนี่เรียกคลองแปดนะคะ มันก็อยู่ไกลนะคะ ก็ประมาณว่ามีช่วงหนึ่งมีคนโทรมา แล้วก็มาอำว่าเราอะ สวยอำว่าเห็นเราอยากมีอะไรด้วยนู่นนี่นั่น ไอ้ความที่เราก็แบบ แม่ลูกสองอะนะ แล้วอย่างเราก็เออ เราก็มีแฟนแล้วก็คือคุณชาย เราก็บอก แต่ก็เราไม่บอกนะคะ บอกเธอเห็นฉันได้ยังไง ฉันทำงานเช้ากลับบ้านเย็นนู่นนี่นั่น ก็บอกโอ้ฉันเห็นเธอตลอดแหละ เราก็เลยแบบถามว่าเธอมีแฟนไหม บอกฉันก็มี เอ้าแฟนเธอไม่รู้เหรอว่าเธอจะมามีอะไรกับฉันอย่างเงี้ย บอกอ๋อเขานั่งอยู่ข้างๆ ไอ้พวกโรคจิต จิตจริงๆ ไม่รู้ตอนนี้ยังมีน่าจะมีเยอะกว่านี้นะคะ มันก็คงได้เบอร์มาจากตรงอพาร์ตเมนต์แล้วเขาติดป้ายว่าเออมีห้องเช่านู่นนี่นั่นแล้วก็อำอะไรประมาณนั้นพวกโรคจิต ป้านุชก็ได้คุยกับผู้หญิง ผู้หญิงเขาก็บอกว่าไงรู้ไหม ก็ได้เราแซนด์วิชกันนู่นนี่นั่น เขาบอกเธอนี่โรคจิตนะ เราก็เลยนัดเข้ามา ช่วงที่เราวางสายตกลงกันว่าแล้วเราก็ลงไปคุยกับเจ้าของตึก เจ้าของตึกก็เห็นด้วย เพราะว่าตอนที่เราลงไปทำผม มีน้องสองห้องก็โดนเช่นกัน ฉะนั้นเราก็ตกลงว่างั้นเดี๋ยวเราต้องจับไอ้นี่ให้ได้ เพราะว่าไม่ไหว อันนี้เป็นการก่อกวน และอย่างเราเป็นผู้หญิงบางทีเรากลับบ้านดึกๆ เราก็อันตรายถูกไหมคะ ฉะนั้นวันหนึ่งก็คุณชายก็โทรมาจากแคนาดา ก็เล่าสู่กันฟัง ก็คุยกัน ไม่ค่อยรู้เรื่องถ้าพูดตรงๆ แต่ก็เข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายเขาฟัง เขาบอกโอ้ เธอแจ้งตำรวจหรือยัง เธอแจ้งกันนี่หรือยัง เราก็บอกก็ยัง ก็เดี๋ยววันนี้แหละที่จะลองจับ ตัวไอ้คนนี้ เพราะว่านัดว่าให้มาเจอกันที่ช่องฉันอะไรประมาณเนี้ย บอกเดี๋ยวนี้นะคะ อยู่เมืองไทย อยู่ที่ไหน ที่นี่โรคจิตก็มีค่ะ มีเยอะ บางทีเดินเดินมาก็เข้ามาจับเราเข้ามาเอาเข็มมาแทงเราข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็เพื่อนๆระวังด้วยนะคะที่อยู่เมืองนอก อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยพอคุณชายเขากลับมา ยังไม่กลับสิ ป้านุชไปดูที่บ้านเขาก็เห็น เอ่อ แม่บ้านนะนะคะ ทำความสะอาดบ้าน แล้วเราก็เออเราเข้าไปก่อนนะคะ เราเข้าไปก่อนแล้วเขาไม่เห็นเรา เขาก็ปั่นผ้าไว้ ความที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ผ้าคีริ้วมันจะเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าได้ยังไง เพราะมันสกปรกถูกไหม เขาเคยมาบ่นว่าเสื้อผ้าฉันน่ะสีหมองๆ ซื้อมาราคาต้องแพง นู่นนี่นั่น เราบอกเอออาจจะเป็นเพราะสีไม่แยกผ้าหรือเปล่า นู่นนี่นั่น แต่วันนี้เราไปเห็นแม่บ้านนะคะ เอาผ้าเช็ดเท้า ผ้าถูพื้นนี่ค่ะ ดำๆนี่ค่ะ ใส่รวมกันกับเสื้อผ้าคุณชายเขา ถ้าเป็นเราเราก็ไม่ชอบถูกไหม เราก็ไม่อยากเป็นคนปากเยอะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็มาต่อกันนะคะ เพราะเดี๋ยวป้านุชต้องไปทำธุระก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อากาศดี วันนี้ผมตรงสีสวย ก็จะมาต่อว่าแม่บ้านคนนี้ ถูกคุณชายสามีสามีเก่าป้านุชเนี่ยไล่ออกหรือป้านุชเป็นคนไม่ดีก็ช่วยไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้านุชก็เป็นคนไม่ชอบคนคนหนึ่ง แล้วว่ามาดูซิว่าเขาชวนเราเข้ามาอยู่คอนโดเขาลักษณะแบบไหน มาอยู่ยังไง ตกลงกันยังไงที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะป้านุชอยากเมาวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ อาทิตย์ที่ October ตุลาคมอากาศก็เปลี่ยน ยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเดี๋ยวมาฟังป้านุชเมามอยนะคะป้านุชอยากเมาแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ใครเหงา ใครเบื่อ ก็มาฟังช่องป้านุชนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ชอบก็กดหนึ่ง ไม่ชอบก็กดสอง ไม่ชอบไม่ว่ากันค่ะนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ แอปนี้สวยนะนะเนียนเนียนบ๊ายบาย
Hanya wajahmu yang terukir di dalam hatiku, abadi dan takkan pernah terganti. Hanya kaulah cinta dalam hidupku.